มาดูกุ้งตัวเป็นๆกันนะครับ ออกมาแล้วเนี่ยครับ น้องกุ้ง ตรงโน้นก็มีอีกหนึ่งตัวนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้จะพามาดูระบบกรองน้ำนะครับ ระบบน้ำวนของบ่อเลี้ยงกุ้งของผมนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์นะครับ แล้วก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ไปดูบ่อกันเลย นะครับ น้องกุ้งนะครับ ตัวเป็นๆมาแล้วนะครับ หลบอยู่ในท่อนะครับ ทางโน้นก็มีอีกตัวหนึ่ง อันนี้เป็นกุ้งที่ผม อ่าซื้อมาขายนะครับ ซื้อมาย่างขายแล้วก็ตักไปไม่หมด ก็เหลืออยู่ประมาณสิบตัวนะครับ ก็เลยถือโอกาสเอาลงมาเทสบ่อนะครับ อันนี้ก็ปล่อยน้องลงมา สองถึงสาม วันแล้วก็ รอดทุกตัวนะครับ บางตัวก็แอบอยู่นะ บ่อนี้เนี่ยที่ผมทำจากคลิปก่อนครับ ทำเสร็จแล้วลองเทสน้ำดูก็ไม่มีการรั่วกันอะไรนะครับ แต่ผมเพิ่งทำระบบน้ำวนเสร็จนะครับ ก็คือเนี่ยครับ ใช้ปั๊มนะครับ ดูดน้ำผ่านสายยางนะครับ แล้วมาเข้าทางด้านล่างของถังนะครับ อันนี้เจาะเองนะครับผม เข้าทางด้านล่างของถัง ในถังเนี่ยก็จะมีวัสดุกรองนะครับ ก็จะมีพวกเปลือกหอยนะครับ อยู่ด้านล่างนะครับ ด้านบนก็จะเป็นอวนเขียวนะครับ เป็นอวนเหลือใช้นะครับ เอามากรองเพื่อดักเศษตะกอนต่างๆนะครับ เช่นพวก ขี้กุ้งนะครับ พวกอาหารที่เราให้เหลือนะครับ น้ำก็จะใสนะครับ แล้วก็ปล่อยกลับลงมาเป็นน้ำวนนะครับ เมื่อน้ำลงไปกระทบกับตัวผิวน้ำที่อยู่ในบ่อนะครับ ก็จะเกิดเป็นฟองนะครับ ทำให้มีออกซิเจนในน้ำ นะครับ ตัวปั๊มเนี่ยผมเปลือยหัวไว้เนี่ยครับ มีประโยชน์อีกอย่างหนึ่งก็คือเวลาเราเห็น พวกเศษอาหารที่กุ้งกินไม่หมดนะครับ หรือขี้กุ้งนะครับ ผมก็สามารถโยกตัวปั๊มเนี่ยไปดูดเศษอาหารได้เลยนะครับ ก็เป็นประโยชน์สองต่อนะครับ เป็นทั้ง ระบบน้ำวนนะครับ แล้วก็ ตัวกำจัดของเสียภายในบ่อไปด้วยนะครับ อันนี้หลังจากผมเทสกุ้งชุดนี้เนี่ย จะลองเลี้ยงดูสัก หนึ่งถึงสอง สัปดาห์ก่อนนะครับ ว่าเขามีการตายหรืออะไรบ้างหรือเปล่า หลังจากนี้ผมจะสั่งลูกพังกุ้งมาลงนะครับ ก็อย่าลืมติดตามเพื่อดูคลิปต่อไปด้วยนะครับ